เข้าไปได้นะแม่เจ้ากะเข้าไปในอยู่เออ เออ เข้าไปในเออเออเออผู้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะใช้กระไพมันจุดได้ไหม เออลองนะแม่
ออกมาได้ไหมเอาไปก็จะมามันเกิด
โอ้ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
อยู่ในห้อง
พูดนะ
เ
เออโหออกมาแล้วบัดนี้ เออคือสิปล่อยทุ่งได้สามโมย อธิษฐานนะอ่าตั้งสติยาวๆหน่อยเด้อ
สาธุขอให้ขน่อยได้เฮือนไวๆเด้อกับกับขน่อยได้รถไวๆเด้อสาธุ
อ่ะเป้าบัดนี้
เป่า
เที่ยง สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์ดสุขุสู่คนพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยนะท่านผู้ชมมาพบมาพอกับช่องบาเทมื้อนี้พี่น้องเอ้ย กะสิมาอ่า หาทางสาวโมเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะได้ยินข่าวเพิ่นจัดวันเกาะวันเกิดบ่รู้ว่าท่านใดพี่น้องเอ้ย เฮาก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยเนาะเห็นเพิ่นไปซื้อเค้กซื้อหยังมาเมื่อกี้นี่ โดย พุ่นแหละเห็นเพิ่นกำลังเซลอยู่พี่น้องเอ้ย เฮากำลังสิเข้าไปหาเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปพี่น้องเดี๋ยวสิเข้าไปรับไปชมกันพี่น้องเอ้ย โดย อ่าตะ เด็ดเจ๊แจงแห้งพี่น้องวันนี้เนาะ โอ้ ปาตะ โดยสบายดีเด้อทุกคนโดยเอาสบายดีเด้อสาวโม
สบายดี
ป้าให้กดจี้เนาะวันนี้เนาะพายกระเป๋าใหญ่มีหยังจัดวันเกิดบ่ ของไผของเจ้าบ่ เอ
โดย
อเตอเบิ่งฮะพี่น้องเนาะชามื้อนี้ Happy Birthday หมูบ่
โดย
ชื่อหมูบ่ชื่อเจ้า
โดย
บ่แม่นบ่โม ชื่อหมูติ
แต่มันตก
เออ อายุยี่สิบสี่ปีเนาะ
โดย
อ๋อตะวันเกิดมันนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ กลางเว้นเด็ดเจ๊เด็ดเจงตอนเที่ยงพี่น้อยเนาะจัดวันเกิด <laughs> เสียไปแล้ว เออ เออ
บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้
บ่อันไผจะ เป็นผู้จัดการเจ้าเองบ่ อื
โดย
ม
จัดมันเกิดเกิดอยาก
บ่ <laughs> เจ้า
เกิดยา
อ่ะสบายดีเด้อโดย
เอ้าตัวเท่าตัวสูง
เอ้า ใช้ตัวต่ำตัวสูงบาทนี่ อธิษฐานดีๆเด้อจากวันเกิดเลย อืม ใช้เค้กร่วมงานกันมีเท่านี้บ่
แขกลูก
เห็นลงงาน
<laughs> เข้าไปได้นะแม่เจ้ากะ เข้าไปในอยู่เออ เออ เข้าไปในเออเออเออผู้ไปแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช้กระไพมันจุดได้ไหม เอาไปถือเค้กนะคุกกี้
กุกกี้เซอร์ไพรส์เอ้ยโมไหม
ถือเค้ก ถือเค้กเออ
ใช้ใช้กาไฟฮะกาไฟมา
หากระไฟไหม
ว้ายมันจะเอาไข่พอ
เออกระไฟไหม
เดี๋ยวเราหน่อย
เอ
เค้ก
อให้กินเท่านี้วะ
อ่า บอละรันเดฮาเซอร์ไพรส์ละเดวันเกิดเดซื้อเองเซอร์ไพรส์เอง <laughs> เออเอาจุดเทียนก่อน
จุดเทียน
ให้เราอธิษฐาน
เทียนจู
มันบ่เคยเห็นจักเทื่อเพิ่นอยากลองซื้อมาเบิ่ง
อืม อื ม เออเพิ่นจะลองเบิ่งเออ บ่ได้ขายอันนั้นมาจ้ามันบ่ขายมัสลีบ่
อันน้องโมไปขายแล้วยังแต่มันเผากับไข่ลูก
เอออันนี้กับอันนี้มันเผา
เลย
ถุงสิบพันเด้
อืม
อืม
พัน
โดย นะบ่แม่นเพิ่นมานี่บ่นี่มาโรงงานเกิดบ่หลายเพิ่นนะ
บ่แม่น
บ่แม่นเนาะเออ ใช้จูดนะแม่นะ
ห้ากระพายอยู่
หากไฟอยู่หากไฟบ่เห็น ก้อนเท่าใดเด้เนาะ
ก่อนอาชีพ
น้องโมกดหาซีบ
ห้าสิบ น้องวันขี่ออกมาจับนั่นไล่ไหม <laughs> เออ
อยู่เฮือนอันสว่างบ่เห็นบ่
เพิ่นสิจัดวันเกิดว่าซั่นพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่เคยแบบว่าอันนั้นเด้
ดี
เพิ่นบ่เคยแบบจัดทางสาวโมเพิ่นก็เลยอยาก มีโมเมนต์แบบว่าวันเกิดวันหยังแหน่พี่น้อง
มาหน่อยไหม ปัดไปปัดมาเราไปปัดอันเสีย
<laughs> ผัดไปผัดมาหน้าเละเพียง
จริงเด้อ
<laughs> เออ
อ้าวมีวันตัวนี้
กำลังหาอันกาไฟมาจุดพี่น้องบ่มีกาไฟ ครั้งแรกเพิ่นนะเนาะ
นี่ครั้งแรกเลย
เออเพิ่นก็อยากมี
จัดเอง
เออๆ
ซื้อเองอะ
ซื้อเอง
ดีใจได้ยิน
วัน มื้อนี้มื้อนี้ละวันเกิดเราเลยบ่มื้อนี้น่ะหรือว่าจั่งใด
นี่
เออ
เรียกพัดไปเลย
วันที่สามเอ้ยเดือนสามวันที่สามบ่ ยี่สิบสี่ปีพี่น้อง ครบรอบ
แม่งไปเลย
หาใต้เบิ่งก่อนเด้อ ร้องเตรียมร้องเพลงเด้อ Happy Birthday เด้อ
เลยไป
อู้กันเพิ่นตันทางแล้วอู้กัน
<laughs> อ่า
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเบิ่ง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  Happy Birthday ให้น้องมนต์เป่าแน่เด้อสิลูก
Happy Birthday Happy Birthday เออ วันเกิดวันใจนะ
อ๋อตัวไม้ตัวนี้
บ่ใหม่บ่
เออ
เออมามาจิคุกกี้มาพี่มาพี่มาเดี๋ยวพี่บัน
ไปไป
เออ
เราไม่ว่า
พี่มาพี่
อย่าไปมาเฮีย
<laughs> เอาร้องหน่อยไหมเพลงน่ะ
โมโมโมมาเด้
เออร้องหน่อยไหม
อ
You
ออกมาได้ไหมเอาไปไปดูมันเกิด
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อยู่ในห้องนี้
ปุ่นน่ะ เออโหมาแล้วบัดนี้ อธิษฐานเด้ออธิษฐานเด้อ
อธิษฐานอธิษฐาน
อธิษฐานเอา เออเออเอออธิษฐานก่อนเอาไปยังไง เออคือสิปล่อยกระทงได้สามโมงนี่ อธิษฐานนะอ่าตั้งสติ
เบิร์ด
ยาวๆหน่อยเด้อ
สาธุขอให้ขน่อยได้เฮือนไวๆเด้อกับกับขน่อยได้รถไวๆเด้อสาธุ
อ่ะเป้าว่ะนี่
เป่าวิ่ง
เพียงเอ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
อนั่นเนาะเขาร้องเพลงยังไม่ได้ร้องใช่ไหมเนาะแต่แต่เบอร์ดีไม่ได้จบ
เอามีมาปาดให้เด็กน้อยกินแบบนี้
อ่าเสร็จสิ้นมันน้องมันเนาะ
มากินเลย
อ่ะปาดแจกจ่ายกันมานี่
กินหน่อยกินหน่อย
วันเกิดพี่น้อย
ไม่อีกไม่ต้องกินปวดนี่
เออคุณอย่าญาติกันอย่าญาติกัน
ก้น
มีความสุขหลายๆสามโมวันเกิดไปอยู่ดีมีแฮงพี่น้องเอ้ยเนาะขอให้ได้ตามอ่าความมุ่งมั่นปรารถนาของเพิ่นพี่น้อย
กูนี่กูนี่ ได้มีได้ดีได้มีนะ
โดย
สิเอายังเปิดเออสิเอายังสิเอายังปะ
นี่มามาไปจิกจิก นี่นี่ดีกูกูเลย
เอามีดเขาเจ้าบ่ได้แถมมาให้บ่
บอก
เอาเลยเท่าไหร่สามโมจะซื้อนี่นะ
ห้าสิบ
ห้าสิบผู้อืม
ไปซื้ออยู่ในเมือง
อืม
นี่ออกก่อนดิ
เอาปาดใส่จาน
แซ่บ
จานเขาก็บ่แถมให้เนาะ
อะไร
เออตัดไปซั่นแหละ
ไม่เก่งน้อย
เป็นชิ้นเป็นชิ้นเลย
เขาจะไม่ขี่งัวตัวนี้เอาตัวนี้
บ่เฮ้ยจะตัดแบบนั้นน่ะ
นะมันมีหลายคนดี
มีหลายคน ตัวน้อยตัวใหญ่ดิ
เดี๋ยวตัดตัดอันนี้งัวตัวนี้งัวตัวนี้
มันต้องตามมันนี่
เอาตัวนี้
ตามมันหัวจุกนี่มันนี่
อืมเอาพอ
หลายคนยันบ่กูละ
ได้ถือเนี่ย
เออ
เอา
ตัดตัด
เอา
ตัดมาตัวนี้
มานี่
นี่
เอาคนละอันเอา
เอา
ไปยังไงเนี่ย
คนละอัน เจกเทียนคนละอัน
นี่มัว
เอา
เอาตัวนี้เอาตัวนี้
เอากินไปเองน่ะ
ปาดอีกปาดอีกมันใหญ่ก้อนน้อยก้อนใหญ่
ไม่เป็นเทียนใด
ดีให้เอาจานใหญ่อะดีค่ะ
อืมเอาเขานี่ จานไหนก็ได้ ใส่ของนี่
มี ไปกันเด้อ
ของเขาตัวนี้ของเขาเดี๋ยวของใคร
เจ้าของซื้อกินอยู่บ่ได้บัดเนาะ
กูเขาได้ตัวนี้เด้อเขาได้กูไอ้หมูเขาตัวนี้เด้อหมูเออ
นี่ไปกันเด้อลังก็ได้หรอก
เออเฮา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 
เอาไผมาก่อนได้อันดีเอาไผมาหลังได้กินก้อนเท่า
กูกู
โอ้ยสวย
เบิดเจ้าของ เจ้าของบ่ได้กิน
อืม
ยังทางผีเด้อทางผีเด้อ
เออฮุบฮุบอีกเออมีการฮุบอีก
ทางผีเด้ออันหนึ่ง
ไปบัดนี้พอแล้วบัด
อ่ะอันนี้
ดีดีไปดีดี
เจ้าของบ่ได้กินใช่บ่บัดนี้
เป็นเบะ
ฮะ
บอ
เจ้าของเลี้ยมีดเจ้าของ
ตัดตัดตัดอันมึงใหญ่หนึ่ง
ป้าบ่เป็น
เอามึงให้จิมี่ผู้อันอันมึงใหญ่มึงจิมี่
มันเกิดมันเกิด
ไม่ได้กินตาม
มันเกิดสามโม
เอากูนะ
กินมีดเอาเจ้าของ
ตามนะวิ่งตามกู
อะไรสูกินในกว่าอยากเด้
กินไหม
โอ้ยอย่าอมลายนางอะไรกัน
กินในมันเกิดกูนี่แห้งร้ายกูนี่
กินบ่ได้แซ่บบ่ ก้อนห้าสิบพุ่นเนาะแพงเนาะ
ทำไมพี่ไม่แกะนานแล้วนี่
อวยพรให้ลูกหน่อยไหมอวยพรให้ลูกหน่อยแม่มันเกิดลูกแล้ว
นะอืมขอให้มีสุขภาพแข็งแรงได้เฮือนได้ซ่านมีดินมีดอนอยู่เป็นปกนั่นคือบ้านคือเมืองเด้อตั้งต้นตั้งโตดี
สาธุพระเจ้าอวยพร
โดยซ้ำกับฝาแฝดพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินเลยลูก
วันเกิดไผแหละ
หันมาจากอีกซ้ำแม่ก็ได้
โย่ต้องเบ่งออกมาแล้วผมจักว่าวันเกิด
มัน มันเกิดลูกสาวที่ยังสิว่าเกิดเกิดไปแล้ว มันเกิดสาวโมเนาะสาวโมเนาะ
เอามีดปาดออกมา
เออ มีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องเอ้ยบัดนี้
เด้มันเกิด
ไปไปเยี่ยมยังบ่ดินใหม่สาวโม เออ
มันเกิดเด็กน้อยนี่เด็กน้อยได้กินเค้กกูจะร้องมันเกิด
แม่น เจ้าของ เจ้าของเรียกมีนรวบรวบรวบไปที่
ประเทศประเทศประเทศจะแน่ประเทศประเทศ
ฮะ
Happy birthday to you.
ต้องกินดิน
ตกกี่ดินบ่ อ๋อกระบะกระเบาะเนาะ
นั่นแหละหยาดกันหลาย
ตกกี่ดินซ้ำ
Happy birthday to you here.
เอามีดปาดออก
ไอ้ตังว่าบดแป๊บเดียว
โถกินแล้วไปล้างเด้อ
Happy Birthday
ถึงเรื่องมา
โดยพี่น้องเนาะ
ไม่ได้เลยยินข่าว
เฮ้อ
ดีมีแห้งอยู่
คลายในแล้วคลายในแล้ว
อืม
คลายในแล้ว
โอ้ย
มีแต่บาดในคานี่แหละนี่ก็มันปวดหน่อยนึง
พระช่วย
แม่น ดีขึ้นแล้ว
มีแห้งได้เมื่อวานเมื่อวานนี่ก็ รักซิบนะรถตับตายกับทีเลย
อื มผู้หญิงหรือผู้ชาย
ลูกชายก็ไปยังบ่ได้มาอยู่ป้านนี่
เออ
ไปปลงศพ
เจ้าก็ระมัดระวังเลยเด้อ ขี่รถน่ะเด้อ ได้ยินอยู่บ่ว่านี่
ได้ยินแล้ว
<laughs> บ่ได้ยินเงือกหัวสินะเนาะ
หัวเลยเป็นแล้วไม่ได้ยินเลย
<laughs> เออ เอ้าพี่น้อย เนี่ยมันเกิดสามโมเพิ่นผู้ทางพื้นหมูก็เรียบรวบเรียบอยู่บ้าน เอ้าพี่น้องเอ้ยวันที่ก็สิขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ แสดงความยินดีกับสามโมเพิ่นพี่น้องเนาะวันเกิด Happy Birthday พี่น้องขอมีแต่ความสุขความเจริญ
แกงหน่อไม้ซื้อหน่อไม้มาแกง
เออแกงหน่อไม้ติอืมโดย แต่แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย เอ้าสำหรับคลิปนี้ว่าที่ขอกล่าวคำว่า
เด้อ
สบายดีสบายดี